ยามเย็น ล่ามช้างเสร็จครับ นั่งแล สังเกต ช้าง กินหญ้าดีไหม อยู่แบบไหนสักพักค่อยถอยกลับครับ นี่คือ ควาญช้างที่ สังเกตช้างครับ ไม่ใช่ว่าล่ามแล้ว หันหลังกลับเลยครับ ว่าคืนนี้ ล่าม ปล่อยลักหญ้าเว้ย ก็อย่าจะก้าวมาด้าน เกือบติดกอมนั่น แต่ไม่ถึงกอมนั่น หญ้าไม่ต้องโยนเว้ยคืนนี้ พี่เลี้ยงทั้งหลายหญ้าไม่ต้องโยนนะ ล่ามกลมลักเลย ปล่อยหญ้าหมดแล้ว กินหญ้าข้างหลังนู้น ให้กินหญ้ากรอบๆ ลักคืนนี้ปล่อย ล่ามเชือกยาวนะครับ จะว่ากัปตันไม่โยนหญ้าที่เข้ามาในลักเลย ช้างกลมลักอยู่เลย ที่ ตั้งหญ้ากองทุกวันนะครับ แจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเข้ามาเป็นเรื่องอื่นเนี่ย เอ้ จู ใจกองตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวใจ <laughs> ลุล่าหมดแล้ว กัปตันกรุ๊ป ต่อเช้าวันพระครับ หยุดครับ ไม้มัดแปลง ลงแปลงใหม่ต่อรือวันอังคาร ลงแปลงของ นายกลังสุเราครับ FC กัปตันตามลงวันไหนครับ อยากไปดูครับ FC กัปตันเยอะครับ แถวนี้ครับ กมลาครับ กินทั้งวันครับ โอ้ย บังเหลี่ยม ผมไม่ต้องโยนหญ้ากัปตันคืนนี้ บังเหลี่ยมเข้าพอดีเลย บอกกับบังบุ้มกัน หญ้าล่าม กลม ที่ตั้งหญ้าเลย ถึงต้นเตยนะ ถึงต้นเตยนะ คืนนี้ ล่ามถึงต้นเตยนะ รับทราบ 28 หนังมันก้อนหิน โขดหินครับ มอง ทะเล มองฟ้า บายใจครับ มันใจ ชีวิตคนเลี้ยงช้างครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่จง เก็บเศษสับปะรด อาหารโปรดของเขาครับ เก็บไม่เหลือครับช้างกินหญ้าดีครับ สักพักก็ ข้างล่างขวามือเขาครับจะเป็นลุ่ม หุบอยู่ หญ้า เขียวชอุ่มไปหมดครับค่ำคืนนี้ เขาอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เขาจะ ไปทางขวามือครับลงไปข้างล่างครับเริ่มแล้วครับเริ่มหันแล้วครับเริ่มหันแล้วครับเห็นไหมครับ ว้าวไปแล้วครับไปหาหญ้าครับ ไปแล้วครับ พลายประเสริฐควานถึงไหนแล้วครับ พลายประเสริฐควานจากกลับจากสีชน ตัวไปเลย ทับปุดมาแล้วครับ ยังไม่เข้าหลักเลยครับ โอ้ย โตช้างป่า โตจำกัปตันได้แน่เลยตอนอยู่กับหลิมโตเคยมาขี่กัปตันพามาลงน้ำข้างล่างแล้ว ใช่ไหมพี่โต ตอนที่พี่โตมาซื้อ พลายเอกชัย วัดนาดูนครับเขาขึ้นมา ที่ ผมอยู่แคมป์เก่าแคมป์ช้างกะหลิมครับแล้วก็ มาเห็นกัปตันชอบมากครับพี่โตครับ คนคนนี้ครับโตช้างป่าเนี่ยคนที่มาซื้อพลายเอกชัยจาก ที่บ้านที่พังงาครับของพี่เล็กของพี่ชายครับ แล้วก็พวกเราก็ไปช่วยกัน ดูแลทำใบเคลื่อนย้ายจัดการให้ครับเนี่ยครับคือคนคนนี้ครับคนที่มาซื้อพลายเอกชัยครับ แล้วก็ คนที่ขนรถหกล้อ ก็คือ พลายโอเล่ครับ น้องน้อยพลายโอเล่ครับ มากันสองคนนะครับสองคนพลายโอเล่แล้วก็โตช้างป่าครับ นี่ครับนี่คือคนที่มาซื้อพลายเอกชัยที่ว่ามีข่าวว่าจะเป็นช้างเผือกตอนนี้ครับอยู่ที่นี่ ชื่อบุญยงครับชื่อพลายบุญยงครับ เคยอยู่เคย ลากไม้อยู่ด้วยกันครับ เป็นของพี่เล็กครับ ชื่อเฟซก็สิทธิศักดิ์ ชูแก้วครับ พี่เล็กทุ่งเขาโอกพังงาครับ พังงาเอเลฟเฟนพาร์คครับ หลวงพ่อวัดนาดูนเป็นคนซื้อไปแล้วตอนนั้นโตช้างป่าอยู่ที่นั่นครับทำงานอยู่ที่นั่นครับ แล้วก็ใช้ รถใช้บริการของพลายโอเล่ครับ ไอเสือน้อย โอ้ครับโหหญ้าวันนี้ อร่อยปากหวานปากนะครับดูครับ ก็สุดเต็มนั้นแหละครับสุดแค่นั้นครับถนนอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้ฝน ตกเกือบทั้งวันครับอากาศไม่ร้อนครับช้างเย็นสบายครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ ช้าง ผูกโซ่ครับช้างผูกโซ่ พอพูดถึงก็ ช้างผูกโซ่ครับ ก็บอกว่าช้างผูกโซ่ เป็นช้างที่โดนทรมานครับ ช้างขังคอก ช้างปล่อยอิสระ ช้างขังคอกด้วยกระแสไฟฟ้า10 คูณ 10 8 คูณ 8คอกครับเขาบอกว่าช้างเป็นอิสระครับ ก็เป็นอิสระในส่วนของ สังคมของพวกเขาครับแต่พวกเรา มองว่าเป็นการ <laughs> ลิมิต จำกัดขอบเขตของช้างมากกว่าครับ เพราะว่าช้างผูกอยู่กับที่ แล้วแต่จะได้กินหญ้าอะไร ที่เราจะจัดการจัดแจงให้เขาแต่ช้างที่ผูกโซ่ครับดูครับ ผูกพื้นที่กว้างครับโน่นหลักอยู่ข้างล่างโน่นครับนู่นครับไม่ใช่ต้นที่เห็นอยู่นะครับ อยู่ข้างล่างนู่นครับ แล้วก็ เส้นรอบวงครับตีเป็นวงกลมครับคิดดูครับค่ำคืนหนึ่งครับ เขาเลือกกินอย่างอร่อยอร่อยครับนั่นคือข้างบนนั่นคือต้นเตยครับ นะครับ มีแขนงเตยอยู่ตรงโคนเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็ ไปกินแขนงเตยอ่อนๆอีกครับแล้วก็ขวามือมี หญ้าเถาวัลย์อยู่บนต้นไม้ต้นตะขบก็ดึงลงมากินครับ นี่ครับ นี่ครับ หญ้าบริเวณนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังป่าโน้นครับเห็นไหมครับนี่ครับคือ ตีเป็นเส้นรอบวง ก็ ทั้งคืนก็ กินทั้งคืนก็ไม่หมดครับ แต่ช้าง ผูกโซ่สั้น ช้างขังคอกที่คุณว่าเป็นอิสระ หญ้าโยนแค่ไหนก็แค่นั้นครับโยนเยอะเกินนะครับ โยนเยอะเกินใช่ว่าช้างจะอิ่มนะครับ โยนเยอะเกินเพราะความขี้เกียจเนี่ยครับเหมือนผมมาเลี้ยงช้างครับมาเอาเข้าคอก แล้วก็โยนหญ้าไว้กองเต็มหมดเลยครับ แล้วก็เช้า ค่อยไปเจอกัน อีกทีหนึ่ง ถามว่า คิดว่าช้างจะอิ่มไหมครับทุกคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงช้างก็คิดว่าคงจะอิ่มครับ ผมจะบอกว่าช้าง ไม่อิ่มครับ เพราะว่าช้างกินไปเล่นไปเห็นไหมครับช้างกินไปแล้วก็จะเหวี่ยงขึ้นหลังนะครับ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาไล่แมลงครับเล่นครับแล้วก็โยนมาตกข้างหลังแล้วคอกมันจำกัดลิมิตนะครับเวลาขี้เวลาเยี่ยวก็ลงบนหญ้าครับ พอลงบนหญ้าปั๊บก็ไม่กินแล้วครับทีนี้เหลือไว้เต็มครับเห็นไหมครับนะครับโยนขึ้นหัวเล่นสายไปสายมานะครับเห็นไหมครับแล้วก็ดึงเข้าปาก นะครับในทางกลับกันที่พื้นที่ลิมิตครับ สับปะรด ก็โยนมาข้างหลังตกข้างหลังสักพักนึงก็อิ่ม เยี่ยวขี้ใส่ ตั้งไว้เต็มหมดครับ แล้วช้างก็ไม่อิ่มแล้วก็ยืนแฉะอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่เหรอครับที่คุณว่าช้างปล่อยช้างขังคอก ของคุณเป็นอิสระครับและอย่างดีก็ ปูนซีเมนต์ทั้งปีทั้งชาตินะครับนั่นมันคือธรรมชาติของช้างเหรอครับ นะครับ อยากให้ทุกคน คิดคล้อยตามครับจริงไม่จริงครับ นี่ครับ นี่อย่างกัปตันเดี๋ยวสักพักเขากินอิ่มเขาขี้เขาเยี่ยวตรงนี้เขาฉี่ตรงนี้แล้วก็เขาเลื่อนที่ไปกินตรงอื่นบริเวณรอบๆครับ กินได้ทั้งคืนครับ พอง่วงก็นอนครับเนี่ยครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับนะเริ่มกินแขนงเตยแล้วครับแขนงเตยครับนี่เป็นยาทั้งนั้นนะครับ ผมถามว่าช้างขังคอกได้กินไหมครับมีใครตัดต้นเตยให้ช้างกินไหมครับไม่มีครับมีแต่หญ้าฮีเปียครับแล้วก็ต้นสับปะรดเป็นหลักครับ มีเถาวัลย์ให้กินไหมครับไม่มีครับ ครับ แล้วก็ไม่ต้องมาบ่นไม่ต้องมาพูดว่าช้างท้องเสียท้องอืดนะครับพาไปโรงพยาบาลครับ มันขึ้นวิธีการจัดการดูแลของเจ้าของของควานแต่ละ คนไปครับแล้วก็ไม่ต้องมาเหมารวมนะครับว่า ช้าง ทุกรูปแบบ ว่าประเภทนี้ทรมานประเภทนี้ไม่ทรมานครับมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงครับนะครับขึ้นอยู่กับคนเข้าใจช้างครับ นะครับเหมารวมครับ พอ มีอะไรขึ้นมาก็เหมารวมครับช้างผูกโซ่ทรมานเพื่ออะไรครับธุรกิจล้วนๆครับธุรกิจที่สกปรกอุบาทครับเพื่อเอาชนะกันครับ เนี่ยครับ ไลฟ์สดให้ทุกคนเห็น วิถีชีวิตของช้างจริงๆครับ ไม่ใช่เห็นแค่ ข่าว ว่าแบบนั้นทรมานแบบนี้ไม่ทรมานดีที่สุดครับไม่จริงเสมอไปครับ โอเคครับได้เวลา ต้องไป จัดแจง สัมภาระทำกับข้าวหุงข้าว หุงน้ำครับ โอเคครับสวัสดีครับ ช้างก็ได้เห็นได้อยู่ว่ากิน อาหาร ที่ถูกปาก กับเขาก็ถือว่าผ่านครับไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องสังเกต เดี๋ยวก็ประมาณ 2-3 ทุ่ม 3-4 ทุ่มก็มาดูอีกครั้งครับว่ากินยังไง แค่นี้นะครับชีวิตควานช้างครับวนอยู่กับช้างครับสวัสดีครับ